เมื่อแก๊งสามช่าต้องมาทำหนังแม่นาคจะเป็นยังไงไปดูกัน reaction ตัวอย่างใหม่หนังเรื่องนากรักมากมากมากจะเป็นยังไงไปดู หนังใหม่จากค่าย Black Dragon Entertainment นะ คุณยาดาเป็นแม่นาค นี่แล้วก็พ่วงกับพี่โหน่งกับพี่เท่งเหลือพี่หม่ำอีกคนนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียเหมือนชิบหายเลยเฮียขนลุกว่า
อยากรู้ไหมล่ะจ๊ะ ว่าทำไมเหมือนจริง
แม่นาคสวยนะเวอร์ชันนี้
ก็ฉันนี่แหละ อีนาคแห่งทุ่งพระโขนง
เฮ้ยเหมือนเอาแม่นาคจากยุคก่อนมาอยู่ในยุคปัจจุบันนะ
ส่งมาอีกภพชาติหนึ่งเพื่อให้ได้มาเจอกับไอ้มากอีกครั้ง
มาแสดงหนังแม่นาคอีก
ข้าได้เจอเองแล้ว ไอ้มาก
พี่แขทำไมผมรู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นๆวะ
ไอ้มากเองนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าคริสก็ได้ครับชื่ออะไรครับ
เหมือนย้อนเวลามาเฮ้ยเหมือนใช่เหมือนมาในอนาคต
จางจ้ะ
น้องบ้าจ่างขึ้นสลิงจ้า
อ่ะพร้อมนะ action
เฮียเหมือนลอยจริงเลยว่ะ
พี่ครับพี่เฟิร์สพี่พอดีทีมสลิงมาแล้วพี่เตรียมถ่ายฉากลอยได้เลย
ลอยเฮียกูลอยไปเมื่อกี้เนี่ย
Action
เฮ้ย
ช้ากว่านี้อีกค่อยๆยก
อย่าบอกนะเป็นพี่หม่
ช้าๆยกขึ้นไป cut โอเค
ำนั่นไง
บอกได้เลยนี่คือ
เอาพี่หม่ำมาเป็นตัวประกอบนะครับเรื่องนี้
มันสุดยอดที่สุดแล้วไอ้
พี่พี่ผมฝากดูโดรนหน่อยรู้จักไหมโดรนเนี่ย
โดน
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยถ้าเขาไปอะไรขึ้นมาเนี่ยมึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมควาย
โอ้ไม่ไม่พี่ลมพรดุจัง
ไม่พี่ลมพรพ่อมึงสิ
แค่เห็นแก๊งสามชาติเนี่ยก็ฮาแล้วทุกคน
หนังที่จีนแต่ตามก็ห้าปี
เดี๋ยวพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็คงจะไปเลยครับ
ถ้าเองกับไอ้มากรักกันภายในสามสิบวัน เองก็จะได้อยู่กับไอ้มาก
สวย
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบข้าจะรีบกลับมาหาเอง
มี part ดราม่าด้วยนะ
ไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริงข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเองทุกชาติไป
ข้ามีเวลาเหลืออีกไม่มาก
เป็น feel romantic comedy
คุณว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงบ้าง
ว่าได้กันแล้วอ่ะ
กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา
นากรักมากมากมาก ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะ เป็นยังไงบ้างครับกับความรู้สึกหลังดูตัวอย่างใหม่หนังเรื่องนี้ ผมว่าแค่เห็นแก๊งสามช่ามารวมตัวกันอีกครั้งก็น่าดูแล้วนะ ความฮานี่ไม่ต้องพูดถึงเลย หนังจะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ใครรู้สึกยังไงก็พิมพ์มาคุยกันได้